ดูความเก่าอ่าความเก่าของปรอทนะครับ ปรอทปรอทเก่า และปรอทใหม่ต่างกันยังไง ปรอทเก่าจะมีความบาง ปรอทจะบาง บางมาก ต้องส่องให้ดีส่องให้ดี แล้วปรอทเก่ามีลักษณะไงอีก ปรอทเก่า เมื่อเวลามันผ่านไปมากมันจะ เปลี่ยนสี เปลี่ยนสีจากสีขาวจะเหลือบทอง จะออกเหลือบทอง หรือไม่ก็ออกสีทองไปเลย แต่ต้องบางนะครับ ธรรมชาติของปรอทต้องบาง แต่ถ้าปรอทหนาเก๊เลย เก๊เลย ส่วนตัวผมถือว่า ปรอทหนา คือ พระที่ อาบด้วยปรอท ใหม่ ปรอทวิทยาศาสตร์ นี่ครับปรอทเก่า บางธรรมชาติ ถ้าคนดูเป็น ถ้าคนดูเป็นเขาจะรู้เลย ว่าปรอทเก่าเป็นยังไง นี่ ดูไว้ ว่าปรอทเก่าเป็นยังไง ตรงนี้สีเลือบทองครับ บางจุดก็ออกออกสีทองไปแล้ว บาง แต่ถ้าปรอทหนาเก๊ แต่ก็ไม่เสมอไปครับ ปรอทหนาอาจจะสีออกทอง อันนั้นก็มีสิทธิ์แท้ได้ครับ แต่ถ้ายังเป็นปรอทสีขาวแล้วหนา เก๊แน่นอนครับ เพราะว่าเทียบจากอายุแล้ว มันไม่น่าใช่ ดูด้านหลัง ด้านหลังนี่ปรอทอ่าฝังเข้าไปในเนื้อพระแล้ว ตรงนี้เป็นพระขุนแผนหลวงพ่อหนงหน้าค่ายเนื้อชินเงิน ไม่ได้มีให้เห็นกันง่ายๆนะ มีของเก๊ออกมานะครับ มี มีของเก๊ออกมา ของเก๊หลังจะเรียบ แต่ลายผ้า ขอบรอยปั๊ม ชัดเจน เก๊แน่นอนนะ ธรรมชาติไม่มี ดูในซอก ดูในร่องผ้า จอกสีทอง จอกสีทอง เสียดายที่ตรงนี้ผมรีบใจร้อนเลี่ยมเงินไปหน่อย เส้นบังคับพิมพ์มีให้เห็น นะครับ สีทอง อมทอง เหลือบทอง แล้วแต่คนจะเรียก เก่าแน่นอนครับแท้ถึงแน่นอนตรงนี้ ส่วนมากเราจะเจอแต่เป็นประเภทเนื้อดิน ตรงนี้เป็นชินเงิน ชัดเจน ชัดเจนสีทองอมทองเลือดทอง พระกุเนื้อชินเนื้อชินเงินก็เหมือนกันครับต้องดูประหลอดให้เป็น ไม่งั้นโดนแน่ ชัดเจนที่สุด ครับแค่นี้ก็ครับขอบคุณมากครับ